ถึงคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ ถ้าลูกมีอาการต่อไปนี้ไม่ต้องตกใจ สิบ อาการปกติทารกแรกเกิด มีอะไรมาดูกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนี้เลย สิบ อาการปกติทารกอะไรบ้างที่ต้องรู้ไว้ จะได้ไม่ตกใจ มาดูเลยค่ะ ข้อหนึ่ง อาการสะดุ้งหรือผวา เกิดจากระบบประสาทของลูกทำงานได้ดี เมื่อหลับสนิทจะมีอาการสะดุ้งหรือผวา เวลามีเสียง หรือเวลาสัมผัสทารก สอง อาการบิดตัว พบได้ทั่วไป บ่งบอกว่าลูกมีกล้ามเนื้อที่สมบูรณ์แข็งแรง แต่หากลูกบิดตัวแล้วผิวมีสีซีด หรือว่าเป็นสีเขียว ต้องรีบพาไปพบแพทย์ทันทีค่ะ สาม อาการสะอึก เกิดจากหลังกินนมเข้าไป มีการขยายตัวของกระเพาะ ไปดันกระบังลม ทำให้กระบังลมเกิดการหดตัว จนเกิดอาการสะอึก วิธีแก้ไขคือให้คุณพ่อคุณแม่จับลูกเรอหลังกินนมทุกครั้ง
Okay.
สี่ อาการแหวะนม การแหวะนมนั้นเกิดจากหูรูดกระเพาะอาหารยังทำงานได้ไม่ดีพอ ทำให้นมไหลย้อนกลับออกมาในปาก พบได้ทั่วไปค่ะ ห้า อาการถ่ายบ่อย อาการถ่ายบ่อยพบได้ในเด็กแรกเกิดเป็นปกติ โดยเฉพาะลูกที่กินนมแม่เพราะว่าจะได้รับนมส่วนหน้า หากอุจจาระไม่มีมูกหรือเลือดปนก็ไม่ต้องกังวลค่ะ
Okay.
หก อาการตัวเหลือง อาการตัวเหลืองในทารกแรกเกิดสามารถเกิดได้ แต่หากเจ็ดวันแล้วยังไม่หาย ควรพาลูกไปพบแพทย์เพื่อทำการส่องไฟรักษาอาการตัวเหลือง เจ็ด ผิวหนังลอก หลังจากคลอด สี่สิบแปด ชั่วโมง อาจมีผิวลอกที่ฝ่ามือ ฝ่าเท้า และที่ลำตัวเป็นขุยๆได้ หลังจาก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็จะหายไปได้เอง แปด มีผดแดงหรือผดร้อน เพราะทารกมีผิวบอบบางมาก อากาศร้อนทำให้มีเหงื่อและเกิดการอับชื้นได้ง่าย ควรให้ลูกสวมเสื้อผ้าโปร่งสบายและอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเท
Okay.
เก้า ร้องไห้เมื่อถ่ายปัสสาวะ หากลูกฉี่ปกติไม่มีอาการปัสสาวะขัด ฉี่กระปิดกระปอย หรือว่ามีอาการอื่นร่วมด้วย นับว่าเป็นอาการทั่วไปที่เกิดขึ้นได้ค่ะ สิบ มีตุ่มขาวที่ปลายจมูก ในเด็กแรกเกิดจะพบตุ่มขาวละเอียดที่ปลายจมูกเป็นต่อมไขมันเรียงชิดแน่นเป็นระเบียบ สามารถหายได้เองภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ
Okay.
หากลูกมีอาการที่ไม่แน่ใจว่าผิดปกติหรือไม่ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ หากเป็นอาการผิดปกติจะได้รักษาได้ทันทีค่ะ รู้เร็วรีบรักษา พาลูกห่างอาการผิดปกติ ไม่อยากพลาดความรู้ใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe ช่องเด็กทารก Everything เอาไว้นะคะคุณแม่